เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend 7965 กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Eye ภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับผมวู้ ในภาคนี้นะครับผมเป็นภาค V 6.20 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลย ซึ่งภาคนี้นะฮะมีผีตัวใหม่เข้ามานะฮะเธอคนนั้นนะครับผมมีนามชื่อว่า The Maid นั่นเองนะฮะเป็นแม่บ้านนะฮะซึ่งผมยังมีตังค์ไม่ถึงนะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็มีการเล่นให้ดูได้นะฮะถ้าเกิดว่าตังค์พอแล้วก็ส่วน map ก็จะมีเป็น The Maid House มาให้เลยเป็น Maid House อะฮะนี่ โอเค500กับ50 gem โอ้โหเยอะใช้ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะฮะตอนนี้ก็มาดูของผีกระสือก่อนเนาะว่าเป็นยังไงเนาะในภาคนี้เนาะไป นี่นะฮะผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดของแมนชั่นกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งแมนชั่นกลับไปยังไง ผมยังหาทางกลับไม่ได้เลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่นี่เจอแล้วนะฮะแมนชั่นเราอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ ไปกันครับไป มุ่งหน้าสู่ประตูแมนชั่นนะฮะเป็นคฤหาสน์ของเรานะฮะในภาคนี้เนาะนี่มาแล้วโอ้ รู้สึกเหมือนว่า ภาพจะดู smooth ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอันนี้เป็น Eyes นะฮะโอเคอุ้ยมีเสียง sound ด้วยนะครับอันนี้ว้าวจุ๊บเก็บถุงก่อนเก็บไอเก็บไอ ไปวิ่ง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 เฮ้ยกระสือมาแล้ว กระสือกระสือ โอ้โห ยังเหมือนเดิมนะฮะน้องกระสือเราแต่เหมือนจะชัดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะถ้าเทียบกับภาคที่แล้วเนาะ ลองเทียบกันดูเฮ้ยแต่ถุงมีแสงวิบวับปกติไม่มี ถุงมีแสงวิบวับด้วยนะครับท่านผู้ชมว้าวโอ้นี่ถุงที่3เฮ้ยมันสามารถช่วยทำให้ผมหาถุงเร็วขึ้นนะเนี่ยโอเค วิ่งขึ้นไปก่อนวิ่งขึ้นไปก่อนวิ่งขึ้นไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอเค ถุงที่6แล้วนะฮะตอนนี้ อย่าบอกนะภาพใหม่สามารถทำให้ผีขึ้นมาได้ไม่มีโอเคไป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  ไปต่อไปต่อโอเคยังมีรูปภาพนะฮะโอเครูปภาพค่อยมาดูในคลิปหน้านะฮะอุ้ย โอ้โห ไม่มีนะฮะตอนนี้เราใช้วิธีการ ดูแสงไปนะฮะโอเคโอเคไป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  ถุงที่9เก้าอี้นั่งได้เปล่า เหมือนยังนั่งไม่ได้เหมือนนั่งไม่ได้นะฮะ หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไป recheck อีกหนึ่งทีโอเคจำได้นะครับว่าในภาคนี้นะฮะหรือภาคที่แล้วมันจะมีผีตัวละครตัวหนึ่งเนาะ ที่นั่งอยู่ ข้างนอกนะฮะตอนนี้ ซึ่ง ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาในห้องนี้เพื่อว่า โอเคดูอายกัน ไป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 ผ่านไปผ่านไป โอเค3 2 1 นี่ความไวอย่างกับ The Flash The Flash The Flash ไม่ใช่นะฮะตรงนี้ผมโมโอเคโอเค แล้ววิ่งฉีกขึ้นชั้นสองวิ่งขึ้นชั้นสองไปชั้นสองชั้นสองชั้นสองโอเคเก็บไอเก็บไอมีถุงอยู่ตอนนี้นะฮะเอ้ยนั่งได้ภาคนี้ยังนั่งได้อยู่นะฮะยังคงเก็บความทรงจำกันนั่งได้อยู่เหมือนเดิมวิญญาณสือนะฮะอันนี้เป็นวิญญาณสื่อเนาะเฮ้ยตอนนี้ผมหาทางผมสามารถออกได้แล้วนะฮะก่อนอื่นแฟร์ชาลีนะฮะชาลีโหมาสองหนึ่งปล่อยปล่อยปล่อยวิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยไปเร็ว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 เรียบร้อยผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพลงใหม่ <laughs> เพลงน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม